นิทานลาวเหลืองกมผ้าใส่ล่องก่อนที่เขาจะไปฟังนิทานมุนมวนอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแห้งใจให้พวกเขาในเดอร์แต่กี้แต่ก่อนยังมีสายกำผ้าค้นนึ่งเป็นคนทุกยากให้เฮือนกอหลังน้อยๆอ,อยู่ใกล้ปลาแคมบ้าน หลังคาก็ขาดเหี้ยนเป็นหูเป็นปองทางพื้นเฮือนก็ปูด้วยฟากไม้ไผ่เหี้ยนเหี้ยนขาดขาดเพราะแต่ได้พึงหลังนอนแต่ละมือกำผ้าก็จะตื่นแต่เด็กเด็กเพื่อไปไซลองเพื่อเอานกมากินเป็นอาหาร เมื่อลาวได้นกน้อยจนพอแล้วลาวก็จะเอานกไปคัวอยู่น้าห้วยในขณะนั้นได้มีกระปูใหญ่ตัวหนึง่งออกมาคีบเอานกทีกำผ้าล่างมาวางไว้ทีพลานหินใกล้ๆข้างลาวไปกินเทือละตัวเทือละตัวแต่กำผ้าก็บวาหยัง แล้วปล่อยให้กระปู่ใหญ่กินจนอิ่มแล้วจึงเอานกที่เหลือจากกระปูกินนั่นเมื่อเฮือนถูกถูกมือที่ลาวได้ไปใส่รองได้นกมาเห็ดยู่คัวกินนั่นกระปู่ใหญ่ก็ได้ออกมาคีบเอานกไปกินตามเคยกำผ้าเลยเว้าน้ำกระปูยยะ่ใหญ่ว่า ยากระปู่ยายเอ้ยอยากกินนกน้ำลูกน้ำหลานมีไห้เงินไห้ค้ำอยู่ใส่บอกให้หลานแด้หลานนี่คือมาถูกยากขาดเขินแท้ๆเข่าขาดแรงแกงขาดหมอ้อเฮือนสารก็พอได้ส้นหัวนอนว่าลวแล้ววล้วกลัวเยืนนกให้กับปู่ยายกิน มีอยู่วันหนึ่งในขณะทีเท่ากำผ้ากำลังขัวนกอยู่น้ำห่วยบอนเกาวนั่นแล้วก็หู้ซึกแปลกใจโบเห็นกระปุใยไยตวนั่นออกมาคีบเอานกไปกินเท่าจึงเอ่ยปากว่าโอ้เมื่อนี่ยากระปูใยญ่เฮาไปใส่นอบโบเห็นออกมากินนกน้ำหลานเนาะ มาเดินยาปู่เอ้ยมากินนกน้ำาหลานได้นกหลายกลัวทุกมือได้ตัวใดก็พี่พีได้ยาพอเว้าจบแล้วก็เห็นยิงเท่าคนหนึง่งยางมาหาพร้อมทางวาวาไปกำผ้าไปยามเฮือนยากำผ้าก็วตกลงไปตามยิงเท่าจึงบอกให้กำผ้าวา่า เจ้าจงรับตาลงห้ามมือนตาขึ้นจนกลัวยาจะบอกเท้ากำผ้าโบทันได้ว่าหยังเพียงแต่รับตาลงเพื่อหนึ่งโก็มือนตาขึ้นโกเห็นปินเฮือนหลังงามเต็มไปด้วยเงินคำมากมายกายก่องยิงเท่าโก,ว,ากว้ากับกำผ้าวะกำผ้าเอ้ย ยาบ่มีอย่างจะตอบบุญแทนคุณที่ยาได้กินนกน้ำเจ้าทุกมือเจ้าเป็นคนมีน้ำใจเพื่อเพญยาจะเอาเงินคำนี่ให้เจ้าเจ้าจงน้ำเอาไปสร้างสาเงินสาลบ้านเมืองและสิ่งที่ดีงามเดอ้อยาบอกกำมพาแล้วก็สั่งให้กำมพาลับตาลงอีก พอแล้วมื้นตาขึ้นก็เห็นแคมห้วยบอนทีเคยขัวนกเต็มไปด้วยเข้าของเงินคำกัมผ้าหู้ซึกดีใจที่ได้หับความเมตตาจากยากระปูนับแต่นั่นมากำมผ้าโกหังมีได้ดีและควมหังมีของกำมผ้าได้หู้ไปถึงเซียวของกำมผ้าอีกผู่หนึ่ง ที่เป็นเซียวกันมาตั้งแต่ยังน้อยๆเมื่อหู้ว่าเซียวล่ำรวยเงินคำโบอึดโบยากจึงตามมาหาพอมาถึงก็เว้าขึ้นว่าเซียวเอ้ยโตเฮ็ดแนวใดคือมาล่ำมารวยแท้สวยแนะนำเฮ้าในแม่เท่ากำพาก็เราตามความเป็นจริงสูเซียวฟัง แล้วผู้เป็นเซียวก็ไปใ่ลองตามทีกัมผ้าบอกแต่เสียวของกัมผ้าโบได้นกหลายคือกับกัมผ้ามือได้มือโบมือไปมือโบไปมือใดได้โกโบเกินสีห้าตับางมือโกโบได้พอตัวได้นกก็เอามาขัวอยู่ห่วยน้ำบอนกัมผ้าบอกนั่น กะปูใหญ่ก็ออกมาคีบเอานกไปกินมือใจดีเสียวกำผ้าก็บอกกับปูใหญ่ว่าตามใจเธอปูเอ้ยกินให้อิ่มเอ้อแล้วบอกให้เงินให้คำให้ลูกให้หลานได้เด,เดอ้อมือใจให้ก็ทั้งป้อยทั้งดากูเที่ยวม้าใส่รองเอานกให้มึงกินทุกมือ ตื่นแต่เดิกเมื่อยก็เมื่อยแดดก็แดดหิวก็หิวบอเห็นมึงสีเอาเงินเอาคำมาให้กูคือบักกำผ้าบางมือเสียวของกำผ้าก็คิดเบือ่บอบอยากไปลองเอานกให้กับปูกินแต่อยู่มาวันหนึ่งแล้วก็เนื้อเห็นให้เงินให้คำทีกำผ้าได้มาจากกับปู แล้วจึงไปไซลองอีกบังเอิญเมื่อนั้นแล้วไปไซลองแต่เศร้าจุนวาแดดก้าแต่แล้วหาก็ได้นกน้อยเพียงสองสามตัวความห้อนแดดบวกกับความหิวเขา้าแล้วก็เฝ้าไปคั้วนกหวังจะเอาไปปิ้งกินยางแ่บแบเมื่อแล้วคััวนกได้ตัวหนึ่ง แล้วโกอาวางไววพารานหินบอนเก่าที่อยู่ใกล้ข้างหันแล้วแล้วโกคัวตัวที่สองพองวกหนาม,มาโกเห็นกระปูไงกำลังคีบเอานกน้อยไปกินย่นควมหิวและห้อนแดดแล้วจึงใจให้ดาเสียงดังออกมาวากระปูบ้าเอ้ยมึงมาเอานกกูไปกินทุกเมื่อจนมด มึงหู้บัวากูหิวเมื่อนี่กูจะกินมึงแทนนกกูว่าแล้วเสียวกำพ้าก่อขัวเอาก้อนหินทับลงใส่กระปู่ย่างแหงแต่กระปู่ได้แลนลงน้ำหายตัวนี้ไปแล้วนับตั้งแต่นั่นมาเสียวของกำพ้าก็อ่เห็นกระปูตัวนั่นออกมากิ่นนกน้ำอีก ความหวังที่อยากหังมีล่ำรวยคือกันกรับเท่ากำม้านั่นแมนได้หมดสิ้นไปและก็กลายเป็นคนยากให้ทุกจนกลัวเกาอีกเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องและทานผู้ฟังที่หกักทุกๆกคนนิทานเรืองนี่ได้สอนให้คนหาหูวา ถ้าเขาเป็นคนดีเป็นคนที่ซื้อซั์เป็นคนที่มีน้ำใจเพื่อแพรเขาควรจะประสบแต่ความสุขความเจริญเกิดแต่ความบา,างขั่งร่ำรวยในชีวิตนั่นเองถ้าผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งนิทานนี้เล่วเห็นบ้านิทานนี่ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมแบ่งปันไปให้คนที่ทานหากักได้หับฟังหับเบิง่งหับสมน้ำขอขอบใจหลายๆ